บรรยากาศยามเช้าๆ ครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาครับผม หาเลาะยามโต่งยามลอบครับผม โอ้ บรรยากาศดีครับ ลมวอยๆ เลยครับพี่น้อง เป็นลม ลมขึ้นลมหนาวนะ อากาศเย็นๆ สบายๆ เลย หาอยู่หากินบ้านนอกบ้านนาเฮาครับพี่น้อง ใส่ลอบใส่โต่งเอาไว้ยามน้ำไหลครับผม นี่ล่ะ ช่วงนี้ละครับผม ใส่โต่งเอาปลาไปเฮ็ดปลาแดกปลาร้าละครับผม นะ เดี๋ยวเบิ่งโต่งครับผมบัดนี้ โอ้ ได้แต่หอยหลายกว่าครับผม ปลาบ่ปานใดเลย น้ำยังหลายโพด ปลาใหญ่บ่ทันลง ลงแต่ปลาน้อยกับหอย